ในระยะเวลา 28 วันนะครับ ก็จะได้ 2 ตัว เมื่อได้ 2 ตัวแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถแลก OVR 111 ได้นะครับ นี่ฮะก็จะใช้นักเตะ Prime Hero นะครับ 110 2 ตัวนะครับ ก็สามารถแลก Prime Hero ได้นะครับ ก็ตัวที่ได้นะครับ ก็มีตัวพวกนี้นั่นเอง หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำเพจเติมเกม Over Top Hub ผู้ติดตามกว่า 70,000 คนนะครับ บริการเติมเกมราคาถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอนครับเพื่อนๆสำหรับเกม FIFA Mobile ของเรานะครับ ก็มีโปรโมชั่นมากมาย ใครสนใจนะครับ สามารถกดลิงก์ใต้ description หรือจะแอดไลน์นะครับ over_topup อย่าลืมแอดด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FIFA Mobile เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ และตอนนี้นะครับก็มีกิจใหม่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือกิจ Prime Hero นะครับ แล้วก็กิจ Fantasy Player นั่นเองสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับกิจ Prime Hero กันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาตามหานักเตะกันด้วย ในส่วนของกิจแฟนตาซีนะครับ ก็ไว้เป็นคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวเรามาดูกิจกันนะครับ นี่ครับการเดินทางของฮีโร่23 นะครับ นี่ครับเขาจะเป็น quest ให้เพื่อนๆเล่นนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้ก็มี 6 ด่านนะครับ แต่ละด่านนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เหรียญโทเค็นฮีโร่นะครับ 6 ด่านก็จะได้ 6 เหรียญนั่นเองนะครับ และเพื่อนๆสามารถดูโฆษณานะครับ เพื่อรับโทเค็นฮีโร่นะครับ โฆษณาอันนี้นะครับ 1 วันเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถดูได้ 2 รอบนะครับ จะรีอีกทีตอนบ่าย 2 โมงนะครับ ก็สรุปแล้ว 1 วันนะครับ เพื่อนๆจะได้ชัวร์ๆเลยนะครับ 8 โทเค็น แล้วโทเค็นอันนี้นะครับ เอาไปทำอะไรก็สามารถเอาไปแลกเปลี่ยนนักเตะ Prime Hero นั่นเองนะครับ ในส่วนของนักเตะ OVR 110 นะครับ ก็จะใช้ 220 โทเค็น นักเตะ OVR 111 นะครับ ก็จะใช้ 440 โทเค็นนั่นเอง ซึ่งนะครับเราได้วันละ 8 นะครับ ก็จะต้องใช้ 55 วันนะครับ ถึงจะได้ 440 นั่นหมายความว่ากิจนี้นะครับ อยู่อย่างน้อยๆเนี่ย 56 วันนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ จะ refresh ในอีก 28 วัน นั่นหมายความว่าอีก 28 วันนะครับ ก็จะมีนักเตะ Prime Hero ชุดใหม่เข้ามานะครับ ก็คือน่าจะเป็นพวกฟอร์ลันนะครับ พีเตอร์เคานะครับ ลูซิโอ พวกนี้นะครับที่ยังไม่เข้ามา นี่เป็นเพียงการคาดเดานะครับ ก็แน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นทุกวันนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสได้ 111 ชัวร์ๆนะครับ 1 ตัว และยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่สามารถหานักเตะ Prime Hero ได้นะครับ นั่นก็คือในส่วนของแลกเปลี่ยนนั่นเอง นี่ครับ แลกเปลี่ยน Prime ฮีโร่นะครับ นะตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องใช้นักเตะ ซูเปอร์ฮีโร่นะครับ นักเตะซูเปอร์ฮีโร่คืออะไรนะครับ นักเตะซูเปอร์ฮีโร่ก็คือ นักเตะพวกนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่คือนักเตะซูเปอร์ฮีโร่110นะครับเพื่อนๆก็มีทั้งหมด6ตัวนะครับซึ่งตอนนี้นะครับในตลาดก็แดงทุกตัวเพื่อนๆก็สามารถดักซื้อได้นะครับนี่ครับผมก็เพิ่งดักซื้อมา2ตัวนะครับ ก็คลิปดักซื้อนะครับผมก็สอนไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดักซื้อได้นะครับไม่ต้องกังวลไป ถ้าเพื่อนๆดักซื้อไม่ได้นะครับก็ สามารถ ไปแลกจากกิจกรรมฮีโร่เก่าได้เหมือนกัน นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมรับมาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองแลกกันนะครับ นี่ครับเราก็ใช้นักเตะซูเปอร์ฮีโร่110นะครับแล้วก็โทเค็นฮีโร่ โทเค็นฮีโร่ก็ได้จากภารกิจประจำวันนั่นเองนะครับ ก็วันละ8โทเค็นนะครับ ก็ต้องใช้เวลาทั้งหมด14วันนะครับถึงเราจะแลกได้ นะครับเราก็จะแลกได้2ครั้งนะครับเพื่อนๆผมไม่แน่ใจนะครับว่า ตรงนี้มันจะรีไหมนะครับเมื่อครบ2ครั้งแล้ว ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับเพื่อนๆนั่นหมายความว่าเมื่อครบ28วันนะครับเราก็จะได้นักเตะ Prime ฮีโร่110เนี่ย2ตัวนะครับก็มีโอกาสได้2ตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆเมื่อเพื่อนๆได้นักเตะ OVR 110 2ตัวแล้วนะครับก็สามารถเอามาแลก OVR 111 ได้นะครับนี่ครับ ก็เป็นนักเตะ Prime ฮีโร่110นะครับใช้2ตัวนะครับ ก็สามารถแลกนักเตะ OVR 111 ได้นี่เลยครับนักเตะที่เพื่อนๆจะได้แน่นอนนะครับ111ในส่วนตรงนี้นะครับก็ใช้เวลา28วัน แต่เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่าระยะเวลากิจกรรมเนี่ย56วันนะครับ เราก็มีโอกาสแลกได้2ครั้งนะครับเพื่อนๆก็ต้องรอลุ้นอีกทีนะครับว่าในส่วนตรงนี้จะมีการรีไหมนะครับเพื่อนๆถ้ารีนะครับเราก็มีโอกาสได้นักเตะ OVR 111 อีก1ตัว นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะรีนะครับณตอนนี้นะครับที่เราได้ชัวร์ๆเลยก็คือ OVR 111 นะครับ ก็ใช้เวลา 28 วันนะครับ14 วันนะครับเราก็จะได้ 110 นี่คือในส่วนของสายฟรีนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสายเติมกันบ้างนะครับเพื่อนๆสายเติมนะครับก็จะมีแพ็คฮีโร่มาขายนั่นเองนะครับ กดฟรีประจำวันนะครับเพื่อนๆก็มีโอกาสได้โทเค็นเหมือนกัน นั่นหมายความว่าในแต่ละวันเรามีโอกาสได้มากสุดถึง9โทเค็นนั่นเอง เดี๋ยวผมกดฟรีไปเลยนะครับมาลุ้นกันว่าผมจะได้โทเค็นไหม โอเคนะฮะ ก็ได้เป็น skill boost ในส่วนของแพ็คนะครับ ก็จะมีแพ็ค500 นะครับ ซึ่งกดได้ 2 ครั้งต่อ 1 วันนะครับ แล้วก็มีแพ็ค Ultra นะครับ ลด 50% นะครับ นี่เลยครับ แล้วก็จะมีแพ็ค Ultra ฮีโร่ราคาเต็มนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ซื้อได้สัปดาห์ละ 10 ครั้ง สิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือโทเค็นฮีโร่นะครับ คูณ 3 ตอนนี้ผมมี FIFA Point อยู่ 8,500 นะครับ เดี๋ยวผมจะกดประจำวันกันก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็จะได้ 1 โทเค็น กดไปเลยครับครั้งแรก วอล์กมาแล้วนะครับ โปรตุเกสนะครับ CF Chelsea และเป็นชาวเฟลิกนะครับเพื่อนๆ มีโอกาสได้ TY ด้วยนะครับ นี่ฮะ TY 104 นะครับ ฮีโร่ Rank Master นะครับ ฮีโร่ Rank Master ก็คือนักเตะพวกนี้นะครับ ไส้ในค่อนข้างดีนะครับ นักเตะฮีโร่ Rank Master ถ้าเพื่อนๆได้มาก็ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูครั้งที่ 2 กันนะครับ TY นะครับ ตัวเดิมเลยนะครับเพื่อนๆ ชาวเฟลิกนะครับ ก็เกลือนะครับ เหลืออีก 7,500 นะครับ ผมก็จะเปิดได้ 3 แพ็ค เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีนักเตะ Prime Hero หรือว่า ฮีโร่ Rank Master มาให้ผมสักตัวไหมนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ไปเลยครับ โปแลนด์นะครับ ประตูนะครับลิเวอร์พูลก็เป็นเจสซี่ดูเด็กนะครับเพื่อนๆ ก็เกลือนะครับ แต่น่าจะขายได้นะครับ ถ้าไม่ขายนะครับ ก็สามารถเอาไปแลกได้เหมือนกันนะครับ รอบนี้ไม่วอล์กนะครับเพื่อนๆ ได้เป็นเคฮิลนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ โอเค มาลุ้นกัน เยอรมันครับ CAM โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นเรกเกนนะครับ เนี่ยเราก็ไม่ได้ Prime Hero นะครับ เพราะว่าค่อนข้างได้ยากเลย ผมก็มาเปิดเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ ในส่วนของนักเตะที่เราได้มาตะกี้นะครับ เป็นนักเตะฮีโร่ Rank Master นั่นเองนะครับ ก็สามารถเอามาแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับนี่อ่ะ OVR 105 นะครับ ก็มีโอกาสได้พวก 107 นะครับ 108 นะครับ ก็สามารถแลกได้นะครับ ใช้ OVR 106 ถึง 107 นะครับ ก็มีโอกาสได้ 108 3 ตัวนี้นะครับ ก็ตอนแรกเพื่อนๆเอาไปขายก่อนก็ได้นะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับ กด Subscribe และอย่าลืมฝากร้านเติมเกม Over Top Up ไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ